สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YooAcademy Podcast สถาบันบริหารศาสตร์ที่จะสอนเรื่องง่ายๆ ให้แม่งโคตรยาก เพราะเราเชื่อว่าทุกความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง สี่ สิ่งนี้ที่คุณต้องรู้ก่อนตาย คู่มือสำหรับคนอยากรวยอยากสำเร็จครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเกิดมาแล้วชีวิตหนึ่ง คงต้องอยากที่จะร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ไม่น่า ไม่น่านะครับ ที่จะมีคนไหนไม่เคยฝันว่าสักวันจะประสบความสำเร็จ อยากที่จะรวยนะครับ ใช่ครับ ความรวยอาจจะไม่ใช่ทุกอย่าง แต่มันคือเกือบทุกอย่างที่ทำให้ชีวิตคนเราสุขสบายได้ แต่ปัญหาที่ผมพบกับวิธีคิดของผู้คนส่วนใหญ่ คือทุกคนที่มีฝัน แต่ไปไม่ถึงฝัน เนื่องจากวิธีคิดที่อาจจะยังมองเรื่องเงินเป็นใหญ่ มากกว่าความสำเร็จที่เราอยากจะได้มา หลายๆคนมักเข้าใจว่าเงินคือความสำเร็จ แต่หากเราคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลกันดีๆแล้วนะครับ จะพบว่าเงินไม่ใช่ความสำเร็จนะครับ แต่เงินมันคือผลพลอยได้จากความสำเร็จ ดังนั้นความสำเร็จจะต้องมาก่อนเงินเสมอ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อให้เกิดผลสำเร็จ แล้วเงินถึงจะค่อยตามมา ความรวยถึงจะค่อยตามมาครับ ใช่ครับ ไม่มีใครอยู่นิ่งๆ แล้วจะมีเงินลอยมาแบบไม่ต้องทำอะไรเลย เมื่อเราเข้าใจตรงนี้กันแล้วนะครับ คำถามต่อไปคือ แล้วความสำเร็จมันเกิดมาจากอะไรล่ะ สิ่งที่ผมอยากให้เราลองคิดกันต่อไปนะครับ ก็คือ ความสำเร็จมันไม่ได้มาด้วยตัวมันเอง แต่มันมาจากการที่เราลงมือทำอะไรบางอย่าง และผลจากการกระทำนั้น มันเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งที่เราทำอยู่ ยิ่งคุณเพิ่มคุณค่าได้มาก ความสำเร็จก็จะมาก ตามคุณค่าที่คุณเพิ่มเข้าไป ดังนั้นผมขอเรียงลำดับใหม่ให้เห็นภาพกันก่อนนะครับ ว่าอยากรวยต้องทำอะไรกันบ้าง ลำดับตามนี้นะครับ อย่างแรกเลย คุณต้องทำงานก่อนครับ อย่างที่สองนะครับ เมื่อคุณทำงานแล้วคุณต้องรู้จักการเพิ่มมูลค่าของของงานของคุณด้วย อย่างที่สามครับ สิ่งที่คุณทำมันต้องเกิดผลสำเร็จครับ อย่างที่สี่ครับ ความสำเร็จจะนำมาเรื่องความร่ำรวยหรือการเงินของคุณต่อไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ผมสรุปแบบนี้นะครับ สี่สิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนตาย หากอยากรวยและประสบความสำเร็จ หนึ่ง อยากรวยหรือประสบความสำเร็จ คุณต้องทำงานก่อน ไม่มีใครรวยได้โดยไม่ต้องทำอะไร แม้แต่สามล้อถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เขายังต้องซื้อหวยก่อนเลยครับ ดังนั้นคุณต้องทำอะไรบางอย่างก่อนเสมอ ข้อสองนะครับ สิ่งที่คุณทำ หรืองานที่คุณทำ คุณจะต้องรู้จักการสร้างคุณค่าให้กับสิ่งที่คุณทำอยู่เสมอ ยกตัวอย่างเช่น คุณขายก๋วยเตี๋ยว คุณต้องทำให้ก๋วยเตี๋ยวของคุณโคตรอร่อย คุณค่าที่คุณเพิ่มเข้าไปในก๋วยเตี๋ยว คือสูตรหรือเคล็ดลับในการปรุงรส เพื่อให้เราสามารถแปลเปลี่ยนคุณค่าของวัตถุดิบให้เป็นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามเสิร์ฟ ที่แสนจะอร่อย ส่งไปให้กับลูกค้าได้ ข้อสามนะครับ ความสำเร็จเกิดมาจากการส่งมอบคุณค่าของงานนั้นให้กับลูกค้าเสมอ อย่าวัดความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง ย้ำเลยนะครับ อย่าวัดความสำเร็จด้วยตัวเอง คนที่จะบอกความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำได้ดี หรือไม่ดี นั่นคือลูกค้าครับ ลูกค้าของคุณคือคนที่ตัดสินใจนะครับ หรือถ้าคุณเป็นพนักงานในแผนกหนึ่ง คนที่คุณจะตัดสินผลงานของคุณก็คือ คนที่คุณส่งมอบผลงานให้กับเขา คนคนนั้นก็คือหัวหน้างาน หรือคุณ หรือกระบวนการต่อไปที่คุณส่งมอบงานอันนั้นไปให้ ซึ่งนั่นก็คือ ลูกค้าของคุณเหมือนกัน หรือในภาษาบริหารเราเรียกลูกค้าแบบนี้ว่า ลูกค้าภายในครับ ซึ่งความสำเร็จนั้น ต้องมีการวัดผลเสมอด้วยนะครับ ข้อสี่ การที่คุณจะประสบความสำเร็จด้านการเงินหรือคุณจะรวยได้นั้น อันนี้ต้องบอกเลยครับว่าถ้าคุณทำข้อหนึ่งถึงสามให้เกิดผลสำเร็จได้ซ้ำๆอย่างต่อเนื่องแล้วแล้วก็ คุณจะสามารถสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ ความยากของความสำเร็จ คือการรักษาไว้ซึ่งความสำเร็จนั่นเองนะครับ ดังนั้นผลตอบแทนเรื่องเงิน หรือเรื่องความรวยจากการทำธุรกิจของคุณ มันจะกลายเป็นผลตอบแทนได้นั้น คุณต้องทำงานของคุณให้สำเร็จอย่างยั่งยืน หรือกล่าวโดยสรุปเป็นภาษาวิชาการนั่นก็คือ คุณต้องรู้จักและเรียนรู้ในการบริหารความสำเร็จนั่นเอง เป็นไงบ้างครับ สี่เรื่องที่คุณต้องรู้ก่อนตาย ถ้าคุณตั้งใจอยากจะรวยสักครั้งหนึ่งในชีวิต และไม่รู้ว่าจะต้องลำดับวิธีคิดยังไง ลองเอาสิ่งที่ผมสอนไปปรับใช้กันดูนะครับ ตามวิถีปฏิบัติของตัวคุณเอง หวังว่าสักวัน พวกเรา จะโคตรรวยครับ เป็นไงบ้างครับ สี่เทคนิค สี่วิธีการที่ได้มาซึ่งความรวยและความสำเร็จ ไม่ง่ายและก็ไม่ยาก เกินไปนะครับ ก็หวังว่านะครับทุกท่านที่ได้รับฟังพอดแคสต์ ของผมในประเด็นนี้ คงจะสามารถนำความรู้และนำความเข้าใจตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ ได้ไม่มากก็น้อย วันนี้ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ในช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับ ก็ติดตามคอนเทนต์ดีๆของเราต่อต่อไป ใน episode ข้างหน้าครับ ขอบคุณครับ YooAcademy สถาบันบริหารศาสตร์ จะสอนเรื่องง่ายๆให้โคตรยาก เพราะทุกความสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ สวัสดีครับ